เราก็นำเจ้าแมวเหมียวมารวมร่างแล้วก็เจ้ากวาง รวมร่างกันปื๊บออกมาเป็นเจ้าสุนัขครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Merge Cute Pet รวมร่างสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการลองมารวมร่างของสัตว์ชนิดต่างๆกันนะครับผมก็จะมีด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์กันเลย แล้วก็แต่ละตัวนะครับบอกเลยว่าหน้าตาน่ารักกันอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการรวมร่างสัตว์น่ารักในวันนี้ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับ เราก็มีเจ้านกเพนกวินหรือเปล่าเอ่ย ประมาณสิบตัว ไหนดูสิอุ้ยออกมาแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ปึ๊บโอ้โหสองตัวครับผม เราจะลากเจ้าสองตัวนี้ มารวมร่างกันเฮ้ยฟิวชั่น <laughs> รวมร่างนกเพนกวิน ได้เจ้าแมวเหมียวเฉยเลย เจ้าแมวเหมียวที่ โอ้โหอ้วนกลม ไม่มีคองั้นล่ะ นี่คืออะไรเอ่ย อุ้ยออกมาแล้วสิบตัว เราจะต้องรวมร่างกันให้หมดไปเลยปรื๊บมาเจ้าแมวสองตัวนี้เฮ้ยฟิวชั่นออกมาแล้วเป็นเจ้าลูกเจี๊ยบ <laughs> เด้งขึ้นเด้งลง น่ารักจริงๆ มีการ auto ครับผมอืม auto อะไรเอ่ย เฮ้ย auto รวมร่างเองได้ด้วย เฮ้ย ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบสองตัว ลูกเจี๊ยบรวมกัน โอ้โห เป็นเจ้าวัวครับผม เอจากไก่ทำไมเป็นเจ้าวัวได้นะ ก็มันเป็นเกมยังไงล่ะเพื่อน คูณสองนี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ สามารถเสกได้ครั้งละสองตัวแบบนี้ มาปุ๊ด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 อืม โอ้โห auto ปิดไปก่อนได้ไหมเฮ้ย มัน auto อัตโนมัติ มา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกเรียกไปก่อนละกัน เดี๋ยวผม เจ้าวัวรวมร่าง โอ้โห กลายเป็นเจ้าอีกาครับผม จากสัตว์ใหญ่กลายเป็นสัตว์เล็กกันอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อุ้ย fever คืออะไรวะเนี่ย ตอนนี้เจ้าอีกาครับผม เฮ้ย เกิดการรวมร่างมหาศาล <laughs> แม่แบบ fever แบบนี้ ปั๊บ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  แล้วยังไงต่อเอ่ย เฮ้ย กลายเป็นกวางครับผมตอนนี้ level up กันแล้ว นี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน นี่เจ้ากวางปรากฏกาย ตอนนี้จากเจ้ากวางกำลังจะกลายเป็นตัวอะไรก็ต้องรอคอยกันต่อไปนะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเราจะต้องทำการเสกออกมาให้หมด นี่รวมได้แบบว่าโคตรจะเยอะประหยัดเวลาดีเหมือนกันนะ การทำแบบนี้เราก็นำเจ้าแมวเหมียวมารวมร่างแล้วก็เจ้ากวาง รวมร่างกันปื๊บออกมาเป็นเจ้าสุนัขครับผมอืมหน้าตาเหมือนแมว แค่เปลี่ยนตรงหูใช่ไหมเอ่ย ชอบเกมนี้ไหมเอ่ย ถ้าชอบก็ไปให้คะแนนกันได้นะ เอาละสำหรับตอนนี้การรวมร่างของเราก็ค่อนข้างจะ เฮ้ย หมามันเกิดการ fever <laughs> ถ้าแบบนี้ครับผม โอ้โหเสกกันแบบรัวๆนี่ได้เจ้าวัวแล้วก็ปุ๊ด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 ออกมาเป็นเจ้าแมวเหมียว เจ้ากวางตัวหนึ่งแล้ว level up ครับผมเฮ้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้เดี๋ยวผมปรื๊ดออกมาเป็นเจ้าอีกา อีการวมร่างเป็นกวางเออเจ้าหมารวมร่างกันโอ้โหกลายเป็นเจ้าลาตัวน้อยเราจะต้องเสกออกมาอีกสิบตัวเจ้าเพนกวินอ่าถึงเวลาการรวมร่างเอ๊ะทำไมเพนกวินตัวนี้รู้สึกโดดเดี่ยวเฮ้ยเจ้าลากระโดดตด <laughs> fever อีกแล้วมาเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างจะชิลใช้ได้นะครับผมปุ๊ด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 กว่าจะถึงขั้นตรงนู้นคงต้องรวมร่างกันอีกเยอะเลยสินะนี่อีกาครับผมปุ๊บเป็นเจ้ากวางรวมร่างฟรืบเป็นเจ้าสุนัขเดี๋ยวต้องมีเจ้าหมาสองตัวก่อนถึงจะกลายมาเป็นเจ้าลาปลาทองนี่คืออะไรเอ่ย Summon Animal หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทไว้ก่อนละกันมีแบบว่า วี ไอ พี นะครับผมคูณสองกับ auto อะไรแบบนี้มาเท่านี้ยังไม่พอผมเราต้องรีบรวมร่างให้มากมายกว่านี้ดูสิครับประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันแล้วเท่าที่เห็นด้านบนรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนกำลังรอให้เจ้านกเพนกวินตัวนี้มันมีแบบว่าจำนวนเยอะๆกันก่อนไหนดูสิแต่ละตัวอุ้ยเราสามารถทำการจิ้มเจ้าพวกนี้ได้นะครับผมมันก็จะทำการเต้น <laughs> เอาละเก้าตัวกันแล้วแล้วก็เสกมาสิบตัวก่อนจากนั้นก็ตามด้วยนี่ออกมาเยอะๆโอ้โหเฮ้ยโอ้โห fever ครับผมอยู่ๆเจ้าเพนกวินเกิดการแบบคึกคัก <laughs> นี่รวมร่างเต็มหน้าจอโอ้โห อะไรวะเนี่ยแมวเหมียว <laughs> แม่เต็มไปหมด ตอนนี้เรียกได้ว่าเจ้าลาของเราใกล้จะเปลี่ยนร่างกันแล้วไหนดูสิโอ้โห มองแทบไม่รู้เรื่องตอนนี้มาเจ้าวัวปึ๊บเจ้าอีกาเป็นเจ้ากวางเจ้าหมา รวมร่างกันออกมาเป็นเจ้าลาเฮ้ยชึบป๊าบโอ้โหกลายเป็นเป็ด <laughs> ดูเหมือนจะเป็นไก่เลยนะทำไมบอกว่าเป็นเป็ดไม่เข้าใจจริงๆเดี๋ยวผมเมื่อไหร่แกจะ fever เราก็ต้องมารอคอยนะครับผมไหนดูสิเฮ้ยต่อไปเป็นช้างงั้นเหรอนี่มี list นะครับสัตว์ที่ค่อนข้างจะน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดมาปึ๊ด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 ตอนนี้เราก็รวมร่างกันชิวๆไปก่อนมาแมวเหมียวแมวเหมียวอืมอุ้ยโอ้โหเกิดอาการคึกเจ้าเป็ดน้อยมาแบบนี้ก็ดีสิครับผมออกมาเลยเยอะๆแม่เสกได้แบบรัวๆมองไม่ทันว่าตัวไหนจะรวมร่างกับตัวไหนดีเอ้ยหมดเวลาครับผมอืมอ๋อทุกครั้งที่ level up เราสามารถทำการเสกสัตว์แบบนี้มาได้นะครับผมเออได้เจ้าหมามาแล้วนี่เจ้าลาตัวหนึ่งปึ๊บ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 มาเสกออกมาอีกเซตหนึ่งโอ้โหชิวๆเพลิดเพลินจับเจ้าแมวมารวมร่างกันอืมลูกเจี๊ยบด้วยรอคอยไปก่อนอืมต้องใจเย็นๆเอาละออกมาอีกเซตหนึ่งปึ๊บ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 นี่จับมันรวมร่างอุ้ยโอ้โหเกิดความคึกคัก แม่เจ้าลาตัวนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีในการรวมร่าง โอ้โห โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์กันแล้ว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ด เฮ้ย เรียบร้อย เลเวลเจ็ดครับผม มีเจ้ากวางกับเจ้าวัวโผล่มาอีกตัวหนึ่ง นี่ใช้ได้ เออ ออกมาเป็นเจ้าหมา เจ้าหมารวมร่างเป็นเจ้าลา ลารวมร่าง เออ ได้แล้วเออ elephant เจ้าช้างสุดจะน่ารัก ดูสิ โอ้เบลเลอร์เทอร์ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราสามารถ เฮ้ย จากเพนกวินให้กลายเป็นเจ้าแมวเหมียวได้ โอ้โห ถ้าแบบนี้ก็รวมร่างได้ไวยิ่งกว่าเดิมอีกนะ จัดไปซี่แบบนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ชึบ ออกมาแล้ว สิบเซต อื้อหือ พร้อมกับเต็มหน้าจอ มา ช่วยช่วยกันหน่อย ปึ๊บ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  ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบรวมร่าง เจ้าแมวเหมียวด้วย อย่ามัวแต่มองหน้ากัน รวมร่างกันให้หมดเพื่อน เอ้ย โอ้โห เจ้าช้างกระโดด <laughs> กระโดดไหวได้ยังไง นี่มีการเต้น โอ้โห ตอนนี้ ปุ๊ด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  เสกออกมาแต่เจ้าแมวเหมียว ข้ามขั้นจนสามารถรวมร่างได้อย่างว่องไวแน่นอน ดูสิ เสกเจ้าอีกากับเจ้าหมามาแล้ว เอาละสำหรับตอนนี้ก็ครบเรียบร้อย ปึ๊ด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 นี่ออกมาแบบเต็มหน้าจอกันอีกรอบนึง เวลาในการคูณสอง ตอนนี้ก็รู้สึกจะเหลือประมาณ สี่สิบ กว่าวิ เฮ้ย การคูณสองกำลังจะหมดลงแล้วเหรอ ถ้าแบบนี้ก็ต้องรีบๆกันหน่อย เอาละเจ้ากวาง ปึ๊ด เฮ้ย เจ้าหมา อยู่ๆก็เกิดคึก ก็ดีสิแบบนี้ โอ้โห โอ้โห เจ้าแมวออกมาแบบรัวๆ เดี๋ยวผมรวมร่างกันไปเลยเยอะๆ เหลือเวลาอีกประมาณนิดหนึ่ง เราจะเสกได้อีกสิบตัว เฮ้ย ชึบปรึ๊บ ออกมาแล้วอีกสิบตัว แล้วก็รีบเสกครับผม ตอนนี้นะครับ เราต้องรีบรวมร่างกัน มาเจ้าวัว เจ้าลูกเจี๊ยบ โอ้โห คูณสองหมดลงไปแล้ว ถ้าอยากจะได้ต้องดูโฆษณานะครับผม ดูโฆษณาเสร็จสิ้น เสกกันรัวๆ ปั๊บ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  เฮ้ย โอ้โห เสกปุ๊บ คึกคักปั๊บ <laughs> ยอดเยี่ยมเจ้าแมว มา โอ้โห เพิ่งเสกมารัวๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาการรวมร่างที่สุดยอดครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์กันแล้ว เจ้าช้างกำลังจะได้เปลี่ยนร่างครับผมตอนนี้ เออ เจ้าช้าง โอ้ย ฟลามิงโก้ น่ารักสดใสสวยงาม ไหนดูสิ โอ้โห หมุนตัวได้แบบยอดเยี่ยม จะไปขั้นต่อไปค่อนข้างจะยากนะสินะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เปลี่ยนเป็นลูกเจี๊ยบได้ ด้วยการดูโฆษณา เรียบร้อย ออกมาเลยเจ้าลูกเจี๊ยบเต็มหน้าจอ ปั๊บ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  มา อีกเซตหนึ่ง โอ้โห เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักอย่างที่บอกนะครับผม สัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ในสวนสัตว์วะเนี่ย ปกติใครมันจะเลี้ยงฟลามิงโก้ โอ้ย <laughs> ฟลามิงโก้กระโดดแล้ว มาแล้วจ้า ลูกเจี๊ยบ อื้อหือ โคตรเยอะ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดปิดปิด <laughs> มาหมุนตัวเต้นกันเต็มหน้าจอ เดี๋ยวขออีกสักตัวละกัน ก่อนที่จะจากกันไปนะ เฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์กันแล้ว คราวนี้สามารถเปลี่ยนร่างได้อย่างแน่นอน อ่า เจ้าอีกา ครับ ออกมาเป็นเจ้ากวางครับผม ช้างรวมร่าง ปึ๊บ ฟลามิงโก้ มาแล้วเพื่อน โอ้ย ดูขา กลายเป็นสุนัขจิ้งจอก อีกไม่นานเจ้าสุนัขจิ้งจอกจะต้อง fever กันอย่างแน่นอนนี้อย่างที่บอก <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแบบว่าชิลๆนะครับผมไม่มีอะไรมากจริงๆนะเกมนี้ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผม